เอาละท่านผู้ชมครับเริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษครับเหมือนเดิมครับ AjarnJoe วิเคราะห์ประกอบกับการดูไพ่ในเดือนตุลาคมนี้นะครับเรื่องการงานครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าไพ่สีส่งผลให้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าการงานของชาวราศีเมษ happy มีความสุขความสำเร็จความสมหวังทำอะไรก็ดีงามนะครับการงานของท่านเนี่ยการลงทุนการค้าการขายการเจรจาเนี่ยจะได้รับข่าวดีนะครับมีความสุขดีนะครับไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับเรื่องของการเงินครับอาจจะมีอุบัติเหตุทางการเงินการลงทุนที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลงทุนเกี่ยวกับกองทุนหุ้นต่างๆ AjarnJoe อยากจะบอกว่าต้องวางแผนแล้วก็ระมัดระวังนะครับระวังคนมาโกงเงินด้วยระวังถูกหยิบยืมเงินด้วยนะครับใครที่ให้เพื่อนยืมเงินหรือว่ามีคนใกล้ตัวมาขอยืมเงินนั้นต้องระวังระวังเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเล่นแชร์นะฮะการงานดีการเรียนการศึกษาก็ดีงามนะครับมาถึงเรื่องความรักได้ไพ่ที่ชื่อคำว่ากลุ่มความรักไม่ค่อยดีงามเลยครับสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษมีความเครียดความวิตกกังวลนะฮะคนมีคู่ต้องดูแลกันให้ดีครับส่วนคนโสดความรักยังไม่เบ่งบานนะครับเรื่องของสุขภาพครับท่านผู้ชมครับสุขภาพก็เหมือนกันครับชาวราศีเมษช่วงนี้ติดติดขัดขัดสุขภาพร่างกายไม่ดีเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลนะครับแล้วก็เดินทางก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับเรื่องโชคลาภครับชาวราศีเมษไม่ได้โดดเด่นครับแต่ลองดูแล้วกันครับเลขนำโชคคือหมายเลข3หมายเลข6นะครับ36714ครับ36714ครับนี่คือเลขนำโชคของชาวราศีเมษนะครับเสริมดวงครับชาวราศีเมษครับให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลาและไหว้พระประจำวันเกิดจะเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษนั้นดวงโชคดี happy มีความสุขและก็ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับฝากการดูดวงตรงนี้เอาไว้ครับเป็นแนวทางต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีเมษเป็นกำลังใจให้ครับดูแลใช้เลยไปกันต่อครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับเรื่องงานครับสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จครับนี่คือวาสนาครับโอกาสฟ้าใหม่กำลังจะเกิดขึ้นครับคนที่ว่างงานตกงานก็จะได้งานครับสิ่งที่คิดที่หวัง project plan ต่างๆก็จะสำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดชาวลัคนาราศีพฤษภครับดวงของท่านกำลังจะดีกำลังจะมีความสุขสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จนะครับเรื่องงานโดดเด่นครับเรื่องของการเงินครับโอ้โหดวงดีเยอะเกินครับชาวลัคนาพฤษภครับสิ่งที่คิดที่หวังการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ซื้อบ้านใหม่ได้เดินทางอะไรใหม่ๆการเงินดีใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะได้รับข่าวดีครับรวมถึงใครที่กำลังศึกษาต่อน่าจะเป็นข่าวดีมากๆนะครับความรักครับคนโสดกำลังจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ปลูกความสัมพันธ์ใหม่ครับส่วนคนมีคู่เขาความรักหวานชื่นรื่นรมย์เหลือเกินครับนี่คือเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าชาวพฤษภครับความรักกำลังจะดีครับสุขภาพเครียดกังวลปวดหลังปวดข้อปวดคอนะครับปวดเข่าปวดคอ <laughs> สุขภาพระวังจะไม่สบายนะชาวพฤษภนะครับงานเงินความรักสุขภาพนะฮะผ่านไปแล้วนะฮะก็ต้องเป็นเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ไหมลองดูนะฮะสำหรับเลขทะเบียนรถที่ท่านใช้อยู่นะครับดวงของท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคจากเลขทะเบียนรถนะครับเลขนำโชคคือหมายเลข5 9 8 7 4 ครับ5 9 8 7 4 นะฮะนี่คือเลขนำโชคนะครับและสิ่งที่อยากจะบอกอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภฟังเอาไว้นิดนึงนั่นก็คือเรื่องของการเดินทางเป็นดวงที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุครับเพราะฉะนั้นครับไปทำบุญด้วยปล่อยปลา10 ตัวแล้วก็ไปแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยการทำฟันขูดหินปูนและบริจาคโลหิตนะครับก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวพฤษภครับมีโอกาสครับที่จะเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะจ๊ะและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศี เมถุนครับการงานการเจรจาการติดต่อพูดคุยจะสำเร็จภายในเดือนตุลาคมนี้มีโอกาสสูงมากงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารพูดคุยการประสานงานการลงทุนต่างๆกองทุนมีโอกาสสำเร็จครับรวมถึงงานด้านการขายออนไลน์ด้วยจะได้รับข่าวดีการค้าการขายดีครับรวมถึงเรื่องของการเรียนการศึกษาในเดือนตุลาคมนี้เป็นไปได้อย่างสวยงามครับเพราะฉะนั้นครับชาวลัคนาราศีเมถุนครับดวงของท่านกำลังจะดีวันดีคืนครับเรื่องของการเงินครับก็มีความสุขความสำเร็จสิ่งที่คิดที่หวังเรื่องเงินก็จะมีเกณฑ์ของการเข้ามาเงินจะมีความสุขขึ้นนะครับจะมีความสุขกับเรื่องเงินนะฮะความรักคนโสดมีเกณฑ์เจอคนแดนไกลนะครับอาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจก็เป็นไปได้นะครับหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าการค้าขายรถนะครับคนมีคู่ครับความรักในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางไปฮันนีมูนท่องเที่ยวกันครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงดีงามใครเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายก็จะหายวันหายคืนครับรวมถึงเรื่องของโชคลาภครับก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับเลขนำโชคคือหมายเลข3 6 7 4 2ครับ3 6 7 4 2 คือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะทิ้งท้ายครับด้วยการทำบุญเสริมดวงครับนั่นก็คือการทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะถวายน้ำดื่มและเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นดวง happy และก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับต้องบอกว่าเดือนตุลาคมนี้มีข่าวดีครับสำหรับเรื่องงานเรื่องเงินก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นแผนชีวิตที่ดีครับลงมือทำเท่านั้นครับจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับ